ซีลยางขอบประตูซิลิโคน เป็นซีลยางที่ผ่านการผลิตด้วยกระบวนการ Extrusion มีหลากหลายรูปร่างหน้าตัดและขนาดตามแบบสเปคสำหรับการนำไปติดตั้งกับขอบประตูแต่ละรุ่น อาทิเช่น D Profile E Profile U Channel T Profile P Profile Omega Mushroom หรือหน้าตัดพิเศษอื่น ๆ เหมาะสำหรับการนำไปติดตั้งเข้ากับขอบประตูตู้อบ ขอบประตูเครื่องทำความเย็น ขอบประตูเครื่องจักร ขอบประตูเครื่องล้างจาน ขอบประตูโครงสร้างอาคารต่างๆ เป็นต้น การเลือกใช้ซีลยางขอบประตูซิลิโคนมีข้อดีหลากหลายข้อดังนี้ ทนความร้อนสูง สามารถทนความร้อนสูงที่ระดับ 220 องศาเซลเซียส 270 องศาเซลเซียส และ 315 องศาเซลเซียส ทนความเย็นต่ำสุด -70 องศาเซลเซียส ผิวเรียบลื่น ทำความสะอาดง่าย ไม่ก่อให้เกิดเชื้อราและแบคทีเรีย ยืดหยุ่น คืนตัวได้ดี ทนน้ำ UV โอโซน และทนต่อการเสื่อมสภาพ และที่ Alpha Seal เรามีบริการรับผลิตขอบยางประตูซิลิโคนตามแบบสเปคการใช้งานของคุณ มาพร้อมกับวัตถุดิบยางซิลิโคนที่มีคุณเลือกใช้งานหลากหลายเกรด อาทิเช่น Food Grade Medical Grade เกรดทนน้ำมัน เกรดทนความร้อนสูงเป็นพิเศษ เป็นต้น สามารถผลิตได้หลากหลายสีสัน อาทิเช่น สีขาวใส สีขาวขุ่น สีดำ สีเทา สีแดง สีฟ้า เป็นต้น มาพร้อมบริการต่อมุม เพื่อให้คุณสะดวกต่อการนำไปประกอบติดตั้งมากที่สุด หากคุณกำลังต้องการสั่งผลิตซีลยางขอบประตูซิลิโคน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Alpha Seal ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIGlobal หรือโทรอะไรตรงได้ที่เบอร์ 022577145 หรือเบอร์ 0982539956 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยางได้ที่แบรนด์ Alpha Seals